กฎแห่งกรรม กรรมคือ กฎธรรมชาติ คำว่า กฎแห่งกรรม แปลว่าอะไร กฎ แปลว่าดันและผลัก กรรม แปลว่าการกระทำ แต่ละรายแต่ละรูปไม่เหมือนกัน ทำดีก็ดันไปทางดี ทำชั่วก็ดันไปทางชั่ว กฎตัวนี้คือกฎแห่งธรรมชาติ กฎแปลว่ากดลงไปและดันขึ้นมา ถ้าหากว่าเรามีคุณธรรมได้อบรมมาดีแล้ว มันจะดันและผลักไปในทางดี ให้มีปัญญา ถ้าการกระทำของเราไม่สมส่วนควรกัน ไม่สมเนื้อสมน้ำ เพราะจิตใจที่อบรมมาไม่ดี มันจะดันไปในทางที่ไม่ดี และกดให้จมให้ลงต่ำไปโผล่ไม่ขึ้น อาตมาประสบมามากมายหลายคน บางคนไม่ใส่ใจในเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว ต้องการอายุมั่นขวัญยืน ต้องการให้มีความสวยงามผิวพรรณผ่องใส ต้องการให้สุขภาพอนามัยดี และต้องการให้กิจการสำเร็จตามเป้าหมาย แต่เขาไม่ได้สร้างเหตุดีที่จะส่งผลให้อายุยืน กลับไปทำเหตุให้อายุสั้น เบียดเบียนชีวิตเขา อาฆาตเคียดแค้นพยาบาทริษยาเขา รับรองผู้นั้นจะอายุสั้น พลันตายตั้งแต่อายุยังน้อย ทำดีดี ทำชั่ว ชั่ว ชัวร์ที่สุด พุทธธรรมคำสอนโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้มาฟังคลิปนี้ บุญรักษา ขอบคุณที่ติดตาม ช่องคนดวงดี